Issue 9 บอกมาเลยว่าจะต้องบังคับให้ Unannounced Audit เกิดขึ้นทุก 3 ปี ว้าวที่ 2 คือ
ต่อมา WOW ที่ 2 ก็จะเป็น WOW เรื่องของ Unannounced Audit นั่นเอง
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมเห็นข้อกำหนดนี้ก็ค่อนข้างกังวลแทนผู้ที่ขอการรับรองตรวจแบบ Announced Audit มาก่อน เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ GFSI เองนะครับอยากให้มาตรฐานที่อยู่ภายใต้การให้การรับรองของ GFSI เนี่ยเป็นการตรวจแบบ Unannounced Audit
ค่ะ
ก็คือแบบไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าแหละ FSC เป็นผู้นำไปแล้วว่าจะต้องบังคับตรวจ Unannounced Audit ในรอบ Surveillance ใด Surveillance 1 1 ใน 2 ครั้งนะครับ ถ้าครั้งไหนเป็น Unannounced อีกครั้งหนึ่งจะเป็น Announced นะครับ
ค่ะ
อันนี้ FSC บังคับไปแล้ว แต่ BRC ครับ Issue 9 อันนี้ต้องบอกนะว่าเป็น draft ก่อนนะ Issue 9 บอกมาเลยว่าจะต้องบังคับให้ Unannounced Audit เกิดขึ้นทุก 3 ปี ไม่ว่าคุณจะเลือกตรวจแบบใดก็ตาม คุณจะเลือกตรวจแบบ Announce หรือจะตรวจแบบ Blend Audit ทุก 3 ปีจะต้องตรวจแบบ Unannounced Audit 1 ครั้ง
ค่ะ
ดังนั้นประกาศใช้ปี 2023 นะครับ ก็คือ 1 กุมภาพันธ์ปี 2023 เนี่ย จะเริ่มใช้เจ้าตัวของ Issue 9 สมมติเราตรวจปี 2023 นะ
ค่ะ
เป็นแบบ Announce
ค่ะ ใช่ค่ะ Announce
นะครับ ปี 2024 ก็จะเป็น Announce ได้ 2024 2025 2026 จะต้องเปลี่ยนเป็น Unannounced
ค่ะ
เลยแหละ ก็คือ 3 ปีติดกันเนี่ยนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็น Unannounced Audit แล้วก็จะกลับมาเป็น Announce ได้อีกนะ ไม่ว่ากัน
Okay.
ประเด็นคืออะไร FSC ตอนที่พี่ไปตรวจแบบ Unannounced Audit ก็ใช้คำว่าคากระจายเลยนะ
<chuckles>
ก็ต้องบอกว่าคนที่ตรวจ Unannounced Audit อยู่แล้วก็สบายใจได้ เราพร้อมอยู่แล้วนะครับ
อา
แต่ถ้าตรวจแบบ Unannounced Audit คนที่ไม่เคยตรวจมาก่อนนะ กฎของมันคืออะไร 1. Auditor ไปไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าจะไปตรวจวันไหนนะ
ค่ะ
ในเวอร์ชัน9 จะตรวจ 4 เดือนนับจากวันที่เราเรียกว่า period audit เนี่ย วันสุดท้ายของวันตรวจ เดือนไหนไม่รู้แหละ ย้อนหลังกลับมา 4 เดือน ก็คือจะตรวจ 4 เดือนสุดท้ายของรอบการตรวจปกติ
ค่ะ
มาวันไหนก็ได้ ดังนั้นในช่วงของ 8 เดือนแรกไม่มา ไอ้4เดือนหลังอ่ะจะมาวันไหนก็ได้นะ
ค่ะ
แต่เราก็สามารถที่จะยื่นเราเรียกว่า 10 วัน blocking day ก็คือ 10 วันที่จะไม่อนุญาตให้ auditor ไปตรวจ
ค่ะ
4 เดือนเนี้ย10 วันไหนเข้าไม่ได้บอกมาเลย ดังนั้นเข้าไม่ได้วันนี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 ้ auditor จะไม่ไปแน่ๆ
ค่ะ
แต่วันอื่นอ่ะ auditor จะไปนะครับกฎของการตรวจ unannounced audit อีกข้อหนึ่งคือ auditor จะทำการแจ้งก่อนนะว่าปีหน้าบริษัทเราจะได้รับการตรวจแบบไหน
ค่ะ
แจ้งตั้งแต่แรกเลยนะว่าอ๋อปีหน้าเจอแบบ announce นะครับ ปีหน้าจะเจอแบบ unannounced นะครับ
อา
จะแจ้งเป็นปีนะ
ค่ะ
พอเรารู้ว่าปีหน้าเป็น unannounced แล้วเนี่ยบล็อก 10 วัน แล้ว 4 เดือนนั้น auditor ไปวันไหน เวลาไหนก็ได้
ค่ะ
ข้อกำหนดคือถ้าไปอยู่หน้าโรงงานแล้วนะ อยู่ที่หน้าโรงงานปรากฏว่าไม่ได้แจ้งใช่ไหมก็ต้องไปติดต่อกับรปภก่อน capture หน้าจอแล้วบอกว่าไปถึงกี่โมง สมมติไปถึง 9 โมง
ค่ะ
นะครับกฎคือ auditor ต้องเข้าไปอยู่ในไลน์ภายใน 9 โมงครึ่ง
อา
จะถ่วงเวลาไม่ได้นะ
ครึ่งชั่วโมง
นั่นหมายความว่ารปภไม่เข้าทีมงานไม่มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ
ภายในครึ่งชั่วโมงต้องไปอยู่ในไลน์แล้วนะ ดังนั้นไม่ว่าจะตรวจ ATK <laughs> Auditor ยังไงก็แล้วแต่ 30 นาทีต้องไป cap screen หน้าจออีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในไลน์แล้ว
ค่ะ
นะครับเปิดประชุมให้เสร็จภายใน 30 นาที นี่คือกฎของการตรวจแบบ Unannounced Audit และใบ cert ก็จะได้เป็นสมมุติเราได้ CAR ไม่เกิน 5 เรื่องก็จะได้เป็น AA บวกเนี่ยนะเท่ดี
อา
ดังนั้นนี่ก็คือกฎของการตรวจแบบ Unannounced Audit ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องบอกให้ทุกคนโชคดี เพราะทุกคนมีฝีมืออยู่แล้ว ใครทำ
<chuckles>
BRC ถือว่าเป็นคนที่มั่นใจว่าฉันเจ๋งจริง ฉันต้องทำ BRC ดังนั้นเรามาเจ๋งจริงอีกครั้งกับการทำ Unannounced Audit ร่วมกันนะครับ
ยิ่งได้ AA บวกมานี่โอ้โฮ
โอ้โห ลูกค้านี่
การันตีเลยค่ะ <chuckles>
นะประทับใจนะครับ
ค่ะ
Auditor ไปวันไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้นะ ถ้าเรากรอกไปว่าเราทำงาน 24 ชั่วโมง Auditor ไปตี 2ก็ต้องตรวจได้นะ
<chuckles>
แต่พี่ยังไม่เคยไป
แต่ Auditor น่าจะไม่ค่อย
เออนะครับ ต้องหลับต้องนอนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
Auditor ประมาณนี้อ่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้นี่คือ WOW ที่ 2